ย่างเลาะบ้าน ย่างเลาะสวนก็ได้ เห็นหลายๆ คน
กำลัง
เดินเลาะ
กำลัง
เนาะ ก็
บรรยายกับ
ทุกเช้าทุกเช้า อันนั้นเป็น
คณะนักเรียนผู้สูงวัยครับ
บ่แม่นมีแต่ถ่ายรูป
ผู้สูงวัย
ย่างมาแล้วมีผู้จันโอ้ย ย่างแล้วมาถ่ายเนาะ
แล้วก็
เมื่อเช้าเนี่ยคุยกับคุณครูประสิทธิ์ คุณลุงสิทธิ์ว่า ป้าพรล้ม ล้ม เจ็บมือ เจ็บหน้า ล้มเพราะอะไร ก็เพราะขาเราไม่แข็งแรงนะครับ และถ้าขาไม่แข็งแรงแล้วถ้าล้มเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กระดูกไม่แข็งแรงเนี่ย ล้มปั๊บหักป๊อกเลยเนี่ย บ่แม่นเรื่องเล่นๆ นะครับ ถ้าขาแข็งแรง กระดูกก็จะแข็งแรง มันมานำกันเลย มันมาด้วยกัน เพราะการออกกำลังกายส่วนล่างถ้าไม่แข็งแรง มวลกระดูกเราก็จะหนาขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุใน เป็นผู้หญิงเนี่ย มวลกระดูกจะลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายนะครับ ถูกใช้ไปเยอะ ผลิตออกมาน้อย จะทำให้เกิดโรคที่ตามมา โรคที่อย่างหนึ่งก็คือโรคกระดูกพรุน กระดูกพรุน กระดูกพรุนเป็นยังไง ก็คือแคลเซียมในกระดูกมีน้อย กระดูกเฮาบาง ล้มลงข้างปั๊บหักป๊อก บางคนล้มลงสะโพกหัก กระดูกเชิงกรานหักนี่แหละเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ผมจำได้ว่าผมส่งเคสให้ดูในกลุ่มเรื่องกระดูกนี่แหละเนาะ เขาให้ศึกษาให้ออกกำลังกายส่วนขาให้สำคัญ เห็นบ่ครับ หมอที่มาจากโรงพยาบาลมาให้เฮาย่างน่ะ เอาย่างไกลไปนี่ครับ มานี่เด้อ เขาก็จะจับเวลาใช่ไหม จับเวลาได้เวลาเท่าไหร่ ย่างกับพวกเราก็ก้อยก้อยไป คนที่เดินช้า จะสัมพันธ์กับการมีอายุยืน คือย่างช้าอายุบ่ยืน ย่างปั๊บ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 กลับมาแหละนะครับ จะอายุยืน เขาก็เก็บสถิติเนี่ย ว่ามันทำนายเนี่ย เขาจะมีการเก็บสถิติออกมา จะสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเดินย่างนี่ พยายามเดินให้เร็ว เดินให้เร็ว